ครับหย่อนไปกินหย่อนไปกินนะครับ คือหย่อนไปได้ลุ้นตลอดนะครับ ดูไซส์คนนี้เพิ่งขึ้นไปเองนะ ในคลิปผมเพิ่งลงไปนะ
นะครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว
เออเพิ่งลงไปเองครับหย่อนไปโดนหย่อนไปโดนเลยดูไซส์นี่สามสี่ห้าครับดูนี่ ช่วงนี้อ่าคลิปที่หน่อยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับนะอย่าเพิ่งเบื่อนะดู นะอ่าพอดีหารายได้ครับรายได้พิเศษหน่อยจากคลิปเรียวนะก็ฝากดูดูฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับนะฝากหน่อยครับฝากหน่อย ก็ขอบคุณนะที่ติดตามนะครับนะมองเห็นบ้างไม่รู้ โอ้ไซส์สามไซส์สี่ไซส์ห้าตลอดแนวมีเชือกแขวนหมดหลุดเหรอ
ขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อขึ้นมาแล้ว อันนี้น่าจะ เล็กนะ ประมาณเท่าไหร่โลกว่าสองโล
หน้าสองโล
สองโลครับนี่ยังเล็กนะนี่สองโลเส้นนี้นะประมาณ
เฮ้ยไม่เล็กนะ ไม่เชื่อดูได้นะ
ไม่เล็กอะ <laughs> นะช่วงนี้ก็จะลงคลิปหรือว่าทุกวันนี้จะลงคลิปที่หน่อยนะครับนะอ่าสร้างคลิปเอ่อลงคลิปเรียวนะครับนะพอได้ค่าขนมนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับนะก็ฝากกดไลค์นะครับนะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องกดแชร์ได้ครับแค่กดไลค์นะครับนะพอละแค่นี้ผมขอพอแค่พอครับไม่ต้องกดแชร์ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ส่งผลงานเรื่อยๆนะครับมึงเอ้ยวันนี้โม้โม้วัวตายไฟขาหักเลยล่ะ <laughs> โอเคครับ เหมือนเหมือนเหมือนกับทริปคลองสวนเลย
เก็บกดมา